กับเรื่องราวที่น่าสนใจทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะกรณีที่ทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนั้นเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอย่างมติชนเนี่ยนะฮะที่ไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็มันมีบางเรื่องบางส่วนนั้นเนี่ยในการให้สัมภาษณ์เนี่ยเหมือนว่าคุณอนุทินนั้นเนี่ยพร้อมที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยก็คือไปพูดเนี่ยในลักษณะว่าคนจากพรรคภูมิใจไทยส่วนหนึ่งนั้นก็เคยเป็นคนในพรรคเพื่อไทยเดิมนะครับคือพรรคที่ก่อร่างสร้างตัวมาจากนายทักษิณชินวัตรอะไรทำนองนี้แหละ
อา
แล้วก็บอกเนี่ยนะครับว่านายทักษิณนั้นก็ยังมีบุญคุณกับพวกเขาอยู่เนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตกลงเนี่ยอย่างไรกันแน่วันนี้คุณอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์หลายเรื่องเอาประเด็นพอยต์หลักๆเนี่ยนะครับว่าเรื่องที่ ไปให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าไม่เคยคิดร้ายกับนายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับจะถือเป็นการส่งสัญญาณจับมือทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่คุณอนุทินตอบเรื่องนี้ยังไงเนี่ยฟังคำตอบครับ
ก็บอกแล้วว่าทุก <laughs> ไม่ใช่เลย นะครับเราก็พูดในสิ่งที่เรารู้สึกนะครับ ว่า เราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เรื่องในทางการเมืองคือ ผมก็ไม่รู้ใครไปตัดต่อตัดต่อไม่ตัดต่อตรงคำถามไม่ตัดต่อตรงช่องท้าย มาคุยเฉพาะตรงกลาง ผมก็บอกว่าความรู้สึกไม่มีใครคิดร้ายกับท่านนายกทักษิณในพรรคภูมิใจไทย นะครับ แต่ส่วนเรื่องการเมืองก็วันนี้ก็ต้องถือว่าต่างคนต่างเดินต่างคนก็มีแนวทางของตัวเองไปแค่นั้นเองไม่ได้เป็นการส่ง ส่ง สัญญาณ อะไรทั้งสิ้น ต้องไปฟังคำถามก่อนมติชนมาสัมภาษณ์ใช่ไหมฟังคำถามก่อน มัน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 ขาดใน ส่วนที่เป็นคำถามไป
นี่ฮะคุณอนุทินบอกมันขาดส่วนที่เป็นคำถามไปมันมาแต่คำตอบไงเพราะมันมาแค่คำแค่คำตอบเนี่ยคนก็เอาไปเข้าใจไปคิดกันว่าตัวเองนั้นกำลังส่งส่งสัญญาณเนี่ยไปยังพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะจับมือทางการเมือง
อา
ทางด้านคุณอนุทินเนี่ยบอก นะฮะไม่มีนะฮะต่างคนต่างมีแนวทางของตัวเองไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้น นี่คือความชัดเจนนะฮะ
อืม ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
ของทางด้านคุณอนุทิน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองคุณอนุทินเองเนี่ยนะฮะก็ภูมิใจไทยเนี่ยเขาจัดทัพใหญ่นะครับ
ครับ
วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้พรรคภูมิใจไทยก็นำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนะฮะก็จะไปเปิดเวทีปราศัยในสองจังหวัดก็คือกาญจนบุรีแล้วก็นครปฐม สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยไปกาญจนบุรีก่อนนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายสามสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะฮะก็ขึ้นรถแห่ไปเลยแล้วก็จะไป จบนะฮะในการ ขึ้นปราศัยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีณลานอเนกประสงค์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะ แล้วก็ส่วนวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับที่นครปฐมจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงแล้วก็ช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยจะเปิดเวทีปราศัย นำเสนอนโยบายของพรรคภูมิใจไทยนะแล้วก็จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของ นครปฐมของภูมิใจไทยเขตสี่ด้วย